บ้านใหม่ของนุ้ยเชิญยิ้มสร้างตัวเองจนดังค่ะ ต้องบอกว่าไม่รู้ชื่อนามสกุลค่ะ เกิดมา สี่สิบแปด ปี เคยเห็นหน้าพ่อแค่ครั้งเดียว เปิดบ้านของนุ้ยเชิญยิ้ม น้อยคนจะรู้ว่าเป็นน้องโหน่งชะชะชา สู้ชีวิตมาเองจนมีชื่อเสียง ก็เพิ่งจะผ่านพ้นวันพ่อไปหมาดๆค่ะ หลายคนเห็นโมเมนต์การกราบพ่ออยู่กับครอบครัว ขณะที่บางคนเองก็ได้โทรคุยค่ะ หรือว่าเป็นการเขียนข้อความฝากความคิดถึงไปหา เช่นเดียวกับตลกชื่อดังอย่างนุ้ยเชิญยิ้มที่ออกมาเล่าตั้งแต่เกิดค่ะ จนถึงปัจจุบัน สี่สิบแปด ปีนี้ เคยเห็นหน้าพ่อแค่ครั้งเดียวตั้งแต่เกิดมา ถึงปัจจุบันอายุ สี่สิบแปด ปี ผมเห็นหน้าพ่อครั้งเดียวตอนเก้าขวบ จากนั้นไม่เคยเจออีกเลยโดยท่านเองเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปร่วมงานนะ จนแบบว่าตอนที่ท่านเสียไปเนี่ยผมไม่ได้ไปร่วมงานนะ แล้วก็มารู้ที่หลังว่าท่านไปแล้ว และผมเองก็มีรูปภาพท่านอยู่ใบเดียว ใบนี้เป็นชื่อเล่นพ่อผมชื่อว่าหนุ่ม ชื่อจริงเนี่ยไม่รู้นามสกุล ผมก็ไม่รู้ เราคงทำบุญกันมาน้อยครับ ชีวิตผมอยู่กับตากับยายมาตั้งแต่เด็กๆ และผมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะขาดความอบอุ่น ผมได้รับความอบอุ่นจากตายายแบบเต็มที่ ตากับยายสอนให้ผมเป็นคนดี ผมก็จะทำตามที่ท่านสอน ความสุขไม่ใช่การครบแบบชีวิต ทุกอย่าง ชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด แต่ชีวิตเป็นอย่างที่เราทำ ซึ่งซึ่งเจ้าตัวเองบอกว่าเสียใจไหม คือตั้งใจดี แต่คนว่าร้าย ความบันเทิงเนี่ยก็ส่วนหนึ่งครับ มีแง่คิดก็ส่วนหนึ่ง ก็เหมือนกับเหรียญสองด้าน ก็มีทั้งแง่คิดที่ว่าทำแบบไม่ดี ส่วนตัวผมเองยังไม่เสียใจอะไรหรอกครับ ทำคือได้ทำไปแล้ว ตั้งใจทำไปแล้วเนี่ย เม้นว่าคุณมีเรื่องกับโหน่งชาชาจริงหรือไม่ เป็นพี่น้องแท้ๆกัน ซึ่งเจ้าตัวก็บอกคือจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันครับ คือพี่น้องบางทีมันก็มีกระทบกระทั่ง น้อยอกน้อยใจกันบ้าง เราทำงานกันมาตั้งแต่เด็กๆ อยู่วงดนตรีลูกทุ่งตั้งแต่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ จบป หก สอบที่ไหนไม่ได้ก็เข้าวงดนตรีเลย เพราะฐานะทางบ้านไม่ค่อยดี เจ้าตัวก็พยายามมุ่งมั่นอดทนนะคะ จนในที่สุดเนี่ยสามารถมีบ้านแล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่น เป็นของตัวเองได้ดีแบบนี้ ทางทีมงานก็ต้องขอชื่นชมเลยละค่ะ